วันนี้เราอยู่กับเจ้ารอก OCEA Conquest สามร้อย ปี ยี่สิบสอง นะครับพี่ๆครับ เรียกได้ว่านะครับอดใจรอมานานมากนะครับ กว่าสินค้าจะเข้ามา เอามาให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะเอามาวางขายในประเทศไทยนะครับ กับเจ้า OCEA Conquest สามร้อย ที่ถืออยู่นะครับ เป็นรอก เอช จี นะครับ ความสวยงามนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ body ของรอกนะครับ จะเท่าเดิมไหมนะครับ หรือว่าจะเล็กกว่าเดิมนะครับ สเปคจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเจ้า OCEA Conquest สามร้อย เอช จี ปี ยี่สิบสอง นะครับพี่ๆครับ รูปลักษณ์นะครับสวยงามนะครับ ตัวกล่องนะครับเรียบหรูดูแพงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้ารอกโอเชียนะครับ เปิดออกมานะครับ นี่นะครับห่อมาด้วยกันกระแทกอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับ ที่ถืออยู่เรียกได้ว่านะครับ body นะครับ จับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ จากการปรับปรุงนะครับ เจ้ารอก OCEA Conquest สามร้อยนะครับ นี่นะครับ หมุนนุ่ม smooth มือนะครับพี่ๆมีคันโยกมาให้ด้วยนะครับ ในการที่เราจะย่อนนะครับเหยื่อ jig นะครับ ลงในทะเลนะครับ เพิ่มความนะครับแม่นยำนะครับ ให้กับเหยื่อมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะใช้ขนาดนะครับ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่นะครับ พี่ๆถนัดเลยนะครับ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ body สีทองนะครับ knob นี่นะครับ เป็นรูปนะครับ ทรงรักบี้นะครับพี่ๆ จับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว knob นะครับ หมุน smooth นะครับ เทคโนโลยีนะครับ ใส่มาให้เรียกได้ว่า full option เลยทีเดียวสำหรับงานทะเลนะครับสำหรับเจ้าโอเชียตัวนี้ เรามาดูสเปคนะครับของเจ้ารอกโอเชียกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในซีรีส์ OCEA Conquest สามร้อย ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อัตราทดนะครับ นั่นคือ พี จี เอช จี แล้วก็ เอ็กซ์ จี นะครับ ตัว พี จี เนี่ยนะครับจะอยู่ที่อัตราทดนะครับ จะเป็นรอบ สี่จุดแปด นะครับ ถ้าเป็น เอช จี จะเป็น หกจุดสอง แล้วก็ เอ็กซ์ จี นะครับ จะเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ กลางๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรหัส เอช จี ที่ใช้เยอะหน่อยนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้กำลังเบรกนะครับ ถ้าในรหัสนะครับ พี จี นะครับ ก็จะกำลังเบรก แปด กิโลนะครับ ถ้ารหัส เอช จี กำลังเบรกจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ แล้วก็รหัส เอ็กซ์ จี นะครับ Extra Gear นะครับกำลังเบรกจะอยู่ที่ เจ็ด กิโลนะครับพี่ๆ น้ำหนักตัวรอกนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สามร้อยห้าสิบห้า กรัมเท่านั้นเองสำหรับตัวรอกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงตัวเทคโนโลยี ช่วงแขนหมุนนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับพี่ๆช่วงแขนหมุนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ลูกปืนที่ให้มา เก้าบวกสอง ball bearing เป็นลูกปืนเกรดกันน้ำเค็มอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะครับ แล้วก็การปรับปรุงนะครับพัฒนานะครับ body เรียกได้ว่านะครับเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่แล้วนะครับ S Compact นะครับ Body นะครับเรียกได้ว่า body เนี่ยมีความเล็กลงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ body เล็กลงกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ S Compact นะครับพี่ๆตัวนี้เทคโนโลยีนะครับ ตัวฟันเฟืองเป็น micro module นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันกับตัว Infinity Drive นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่เลยทีเดียวนะครับ มีคันโยกมาให้นะครับเป็น four level นะครับตัวนี้นะครับ ปรับ นะครับความเร็วในการ หย่อนเหยื่อจิกลงทะเลนะครับ นะครับ four level ตัวนี้นี่นะครับ หรือว่าที่เรา คุ้นชื่อกันก็คือคันโยกนะครับที่มีมาให้ นี่นะครับ วัสดุภายในนะครับนะครับเรียกได้ว่าป้องกันน้ำเค็มได้เป็นอย่างดีนะครับมีระบบ X Protect นะครับรวมทั้งชิ้นส่วนภายในเนี่ยนะครับก็เป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำเค็มได้เป็นอย่างดีนะครับเรียกได้ว่ามั่นใจได้นะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าไปทำลายห้องเครื่องวัสดุภายในนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการดีไซน์ออกแบบนะครับการป้องกันนะครับน้ำเค็มเข้าสู่ตัวรอกทำนะครับได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้ว ตัว body นะครับเรียกได้ว่าทำออกมาสนิทนะครับกระชับ ป้องกันน้ำเค็มนะครับเข้าสู่ body ของรอกนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้และที่สำคัญนะครับเจ้ารอกตัวนี้ก็มีคลิกเสียงปลาลากด้วยนี่นะครับ ก็เพิ่มอรรถรสนะครับในการ เล่นเกมทะเลนะครับงาน jig นะครับได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคลิกเสียงปลาลากตัวนี้ การใส่สาย พี อี นะครับตามสเปคเนี่ยนะครับใส่สาย พี อี สาม ได้ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงสาย พี อี สองจุดห้า เนี่ยตี๋น้อยคิดว่านะครับน่าจะได้อยู่ สองร้อย เมตรพอดีนะครับ ถ้าใส่ พี สาม เนี่ยได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับลดลงมาเป็น พี สองจุดห้า เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับคิดว่าน่าจะพอดีกับตัวรอกนะครับหรือว่าพี่ๆอาจจะใส่ พี สอง ก็ได้นะครับอาจจะเพิ่มเข้าไปนะครับความจุของตัว พี สอง นะครับก็จะอยู่ประมาณนะครับสามร้อย เมตรนะครับก็น่าจะซื้อใส่นะครับขนาด สามร้อย เมตรนะครับ พี สอง ใส่กับตัวรอกตัว โอเชีย สามร้อย ตัวนี้นะครับพี่ๆครับวันนี้ตี๋น้อยก็เอามาแนะนำกันนะครับให้กับพี่ๆน้องๆที่กำลังมองหารอก jig งานทะเลนะครับรอก high-end ตัว top top นะครับรอกปีใหม่นะครับสำหรับเจ้า โอเชีย Conquest สามร้อย นะครับ ตี๋น้อยเอามาแนะนำกันประมาณนี้นะครับ พี่ๆที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ สินค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวา แล้วก็เรื่องของอัตราทดนะครับ ก็จะมีสามอัตราทดแต่ว่า รอบที่นำเข้ามานะครับ การผลิตเนี่ยนะครับก็จะนะครับ ในแต่ละล็อตอาจจะไม่ได้เข้ามาทุกอัตราทดนะครับ พี่ๆก็สอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ